คือเรามาดูกล่องนี้นะฮะนี่เลยมันจะมี นี่โอ้โห คุณผู้ชมดูดาบถ้าเรามาหาตามกล่องเองนะฮะเราจะได้ดาบที่ยาวกว่าเดิมนะครับเป็นไงนะคลิปนี้เจ๋งไหมฝากทุกคนกระทืบไลค์นะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาดาบที่ยาวๆอย่างเงี้ยไปสู้กับไททันดูนะครับนะฮะโอ้เฮ้ย คุณผู้ชม ไททันขอสงครามถือดาบผมขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดนะครับผมแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆแล้วนะครับเพราะว่าคนที่ยังไม่ได้กดติดตามมีตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเยอะมากๆโอเคครับถ้าทุกคนกดกันหมดแล้วเนี่ยผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆงั้นเราไปดูคลิปกันเลยครับผม เหนื่อย คิดอะไรเนี่ย คนยืนตากแดดมันก็ร้อนเป็นธรรมดานี่เหงื่อแตก <laughs> คิดอะไรกันอะ เอาละครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านชาวมายคราฟกันเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมแตมเมอร์กันอีกเช่นเคยรอบที่หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งล้านเก้าสิบเก้าล้าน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 รอบที่เรามาเจอกันนะฮะแต่ไม่ว่าจะเจอคุณผู้ชมสักกี่ครั้งผมก็ไม่เคยเบื่อและคุณผู้ชมเบื่อผมหรือยังครับคุณผู้ชม <laughs> ถ้าใครยังไม่เบื่อก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยคืออุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเพิ่งกดสร้างโลกมานะเนี่ยครับคุณผู้ชมเฮ้ย ผมเพิ่งกดสร้างโลกมายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอดเลยเจอไอ้นี้เฉยเอ้าเจอไอ้นี้เฉยเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยเจอไอ้ประตู Nether เฉยนะฮะโอ้โหแล้วก็ทำเหมือนตกใจอะจริงๆประตู Nether คลิปนี้นิดไม่ได้เกี่ยวเลยนี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยนี่เกิดมาปุ๊บเจอปั๊บนะฮะคุณผู้ชม คือวันนี้นะครับคุณผู้ชมรู้สึกเบื่อไหมกับไอ้ดาบกากๆใน Minecraft อะเออไอ้ดาบธรรมดาที่แบบตีตีแล้วก็ได้ได้ทีละนิดอะเออผมเบื่อนะคือวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเคล็ดลับและวิธีที่โคตรโหดที่สุดในการคราฟดาบที่โคตรวิปโยคโสโสโคกโสเพศไม่ใช่แล้วในดาบที่โคตรวิปโยคและโคตรโหดนะครับคุณผู้ชมอ่าตอนนี้เราก็ทำการตัดต้นไม้เสร็จแล้วนะครับเปิดมานี่ตัดต้นไม้เกือบทุกรอบนะครับอ่าขาโต๊ะคราฟขึ้นมาผมเบื่อละไกการแบบเล่นไมน์คราฟแล้วแบบได้แต่ได้แต่ดาบไก่ๆอ่ะคือเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะทำการคราฟดาบมาสองนะฮะอ่า ดาบมาสองอีกอะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์ด้วยฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์หน่อยนะครับอ่ะถ้าดาบธรรมดามันตีเนี่ยมันตีมันก็จะกากใช่ไหมกากนะฮะคือถ้าเราตีสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะได้แบบได้ไม่ค่อยหลายตัวนะฮะอ่าแต่มันไม่มีสัตว์อะไรให้อยู่ด้วยกันหลายๆตัวเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนมีกล่องป่าวะเนี่ยมีกล่องป่าวะเนี่ยขอดูเอ้ามีนี่มาโอ้โหว้าวเอ้าเคิร์ดเอาพีเลยโอเคครับคือดาบอันนี้เนี่ยเอาง่ายๆคือมันกาก คือวันนี้เนี่ย ดาบที่เราจะคราฟนั่นก็คือการเอาดาบมาสองเล่มอย่างนี้นะฮะแล้วก็วางไม้สติ๊กไปนี่ครับป๊าบเขาให้โอ้โห โอ้ว้าวเราจะได้ดาบที่แบบมันยาวมากนะฮะแล้วคือมันไม่ได้ยาวแค่รูปร่างนะครับมันไม่ได้ยาวแค่รูปร่างเลยครับคุณผู้ชมถ้าเราเนี่ยเอาดาบอันเนี้ยไปตีนะฮะคือคลิปนี้เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะลองทดสอบดาบด้วยการเอาไปสู้กับไททันด้วยนะฮะอ่าคุณผู้ชมจำไอ้ไททันค้อนสงครามได้ไหมคือแบบมันซ่ากับผมมากอะอ่ะปกติเนี่ยถ้าเป็นดาบธรรมดานะครับคุณผู้ชมเราตีเราจะแบบ เนี่ย เนี่ยได้แค่ไม่กี่ตัวนะฮะแต่ว่าถ้าเรา ลองใส่ไปเยอะๆถ้าเราใช้ดาบยาวนะโอ้โห โอ้โห ตายเป็นเบือผมบอกเลยว่าตายเป็นเบือนะครับและคือถามว่าอ้าวดาบมันก็มีแค่นี้เองเหรอดาบยาวมีแค่นี้เองเหรอยังไม่ใช่แค่นั้นครับมันยังไม่ใช่ผมไม่รู้ว่าดาบเพชรอ่ะคุณผู้ชมผมจะทำดาบ อ่าดาบเหล็กให้ดูก็แล้วกันนะฮะอ่ะเอาดาบเหล็กใส่ไปนะครับแล้วก็นี่เลยปั๊บมันก็จะเป็นดาบเหล็กแต่คือความยาวอ่ะมันยังไก่อยู่เว้ยคุณผู้ชมคือเข้าใจไหมว่าความยาวมันยังไก่อยู่อะครับคุณผู้ชมผมจะทำการ locate ไปที่เรือนะครับนี่ถามว่าเรือมันเกี่ยวอะไรนะเหรอเดี๋ยวได้รู้กันนะฮะเราจะไปหาดาบที่มันยาวกว่านี้นะครับอ่ะเราก็ไปหาที่เรือเรืออย่างเงี้ยมันจะมีพวกสมบัติมหาสมบัติอยู่นะครับให้เราเข้าไป ปึ๊บเขาให้แล้วก็มาเปิดนี่เจอเลยมันจะเป็นแผนที่นะฮะเออแผนที่แล้วคือมันจะมีสมบัติซ่อนอยู่คุณผู้ชมเห็นจุดแดงๆไหมใช่มันคือสมบัตินะฮะ เดี๋ยวคือผมจะขยับเข้าไปหาสมบัตินะครับคุณผู้ชมขยับเข้าไปหาสมบัติตรงหน้าไปอ่าเราอยู่กลางสมบัติแล้วนะครับคุณผู้ชมให้เราเนี่ยทำการขุดลงไปนะฮะอ่าขุดลงไป อ่าปึ๊บปึ๊บเพื่อความรอบคอบผมจะขุดเป็นสี่บล็อกเจอไหมเจออะไรไหมเจออะไรไหมเฮ้ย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 มี บล็อกอ๋อนี่มันบล็อกหินนึกว่า นึกว่าบล็อกไม้เนี่ย คือเรามาดูกล่องนี้นะฮะนี่เลยมันจะมี นี่โอ้โห คุณผู้ชมดูดาบถ้าเรามาหาตามกล่องเองนะฮะเราจะได้ดาบที่ยาวกว่าเดิมนะครับเป็นไงนะคลิปนี้เจ๋งไหมฝากทุกคนกระทืบไลค์นะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาดาบที่ยาวๆอย่างเงี้ยไปสู้กับไททันดูนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับนี่เลยโอ้โหแล้วโอ้โหแล้วทำไมของมันดีขนาดนั้นน่ะมีเพชรมีอะไรด้วยนะฮะโอ้โห ของมันดีจริงๆเชียวของเขาดีจริงนะฮะเราจะทำการทับคิวไปนะฮะอ่าแล้วเราก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเรานะครับขนาดไอ้ดาบยาวเริ่มแรกเนี่ยมันยังฆ่าได้หมดนะฮะมันยังฆ่าได้แทบหมดนะครับและคุณผู้ชมคิดดูว่านี่มันดาบยาวระดับระดับตำบลโอ้โห ระดับตำบลระดับอบตระดับโลกปะโถเอ๋ยเดี๋ยวเราจะลอง enchant นะครับ เราจะลอง enchant Fire Aspect ดูนะผมชอบ Fire Aspect มาก ตามเขาให้โอ้โห พระเจ้า ผมบอกเลยว่ามันจะโหดมากนะฮะคือแบบโอ้โห เถื่อนจัดอะเถื่อนจัดนี่ครับ นี่ครับเนื้อสุกกันเอ้าเนื้อไม่สุก อ๋อเราตีมันตายเลยไงมันไม่ได้โดนไฟไหม้ตายนะฮะเออเราตีแบบตีมันตายเลยถ้าเราตีทั้งหมดแล้วให้มันโดนไฟไหม้ตายนี่ก็น่าจะได้อยู่ ไป แล้วก็ไม่ตายเอ้าทำไมไม่แค่ไม่แค่ตัวเดียวอ่ะ อ๋อมันโดนแค่ตัวหน้าๆนะครับตัวหลังมันแชร์ damage จากดาบนะฮะโอ้ท้อเลยมาครับคุณผู้ชมมันถึงเวลาที่เราจะลองเอาดาบอันนี้นะฮะไปสู้กับเทพเจ้าเทพเจ้าของเราละที่เราเคยสู้มันไม่ได้นะครับอืมหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง ป้ามเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวทำไม ไลล่าไทเบอร์ ทำไมไลล่าไทเบอร์ผมเป็นอย่างนี้อะไปยังมาให้โอ้ my god ตอนนี้ Warhammer ของเราจะเกิดอีกแล้วนะฮะโอ้เฮ้ย คุณผู้ชม ไททันขอสงครามถือดาบ ชิบไก่ ชิบไก่ละโอ้โห เดี๋ยวผมขอเอา resource pack ไอ้ ดาบยาวออกก่อนนะครับโอ้โห เวนเอ้ยไททันคอนคอนสงครามผมดาบโคตรยาว เออเออแล้วนี่ก็จะเป็นดาบเรียวลี่ลองนะฮะชื่อเรียวลี่ลองแต่ดาบยังสั้นกระจิ๋วหลิวเออเดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่นะนี่นะโอ้โหโหตีไม่เข้านะฮะยังตีไม่เข้านะครับคุณผู้ชมโอ้ยมันสร้างมันสร้างศาสตราวุธอีกแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวเราเรา ผมขำว่าไอ้ไททันคอนสงครามถือดาบเฉย ไอ้บ้าเอ้ยไททันคอนสงครามผมไปหมดละเออไปหมดละโอ้โห คุณผู้ชมกดไลค์หน่อยนะฮะไททันคอนสงครามกูถือดาบโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปใส่เอฟเฟกต์ strength strength ให้ดาบแบบนี้นะฮะมาดูกันว่าเราจะฆ่าไททันคอนสงครามได้หรือเปล่าครับคุณผู้ชมมาแล้วโอเคครับมีคนให้คำสั่งผมมานะฮะอันนี้ก็จะเป็นคำสั่งอะไรเนี่ย strength นะฮะ อ่าคำสั่ง strength คำสั่งเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมคำสั่งเอฟเฟกต์คำสั่งเอฟเฟกต์ give นะฮะ tammer แล้วก็ st strength นะฮะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นไปเลยพันพอนะฮะเออตอนนี้ผมจะได้เอฟเฟกต์ strength นะฮะ strength พันนะครับมาดูกันว่าเราจะฆ่า ไอไอไททันค้อนสงครามตายหรือเปล่าโอ้โหเอ้า เอ้าเอ้า ต้องใช้หมัดเหรอนี่ไงนี่ไงโอ้โหไอไททันนี้มัน ไอ้ไททันนี้มันเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย ตีมันไม่เข้าเลยฮะคุณผู้ชม บ้าไปแล้ว โอ้ยทำไม effect strength ยังทำอะไรมันไม่ได้เลยอะเดี๋ยวเราจะลอง give sharpness นะฮะ อ่ะ enchant tammer แล้วก็ sharpness ร้อย sharpness หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ อ่า โอเคครับ โอ้ หนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ไม่ได้ ไอ้บ้าเอ๋ยมันได้มากสุดแค่ห้านะฮะ อะไรเนี่ย มันมันใช้ไม่ได้นะครับคำสั่ง oh my god โอ้โห ดาบอันนี้ก็ยังกากอยู่ดี แต่มันมีนอกรอบครั้งหนึ่งอะที่ผมไปเล่นไปเล่นนอกรอบอะแล้วแล้วมันสามารถฆ่าไททันตัวนี้ได้อะผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือว่าอะไรนะครับ เออ แต่ดาบนี้แรงมากนะ ดาบอันนี้ก็จะเป็น Fire Aspect สองเอาเป็นว่าผมยังไม่เจอดาบอะไรที่สามารถฆ่าไททันค้อนสงครามได้นะ แต่รู้แค่ว่ามันเปลี่ยนกลายเป็นถือดาบ เอ้ยเดี๋ยว อะไรอะเอ้ย มีดาบลอยขึ้นมาด้วยครับคุณผู้ชม มีคนบอกว่าให้ทับ effect Q มันทับ Q ไปก็เท่านั้นนะฮะ ทับ Q ไปมันก็ไม่ drop ของอะดิ มาครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูอีกดาบกันเลยฮะ แต่ดาบยาวอันนี้นี่แม่งก็เทพจริงนะ เนี่ย เนี่ยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะลองดู เนี่ย เนี่ย ดาบยาวมันต้องให้อยู่กับแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะอ่ะ เนี่ย เฮ้ย ดาบยาวอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ จะ เปี้ยง เปี้ยงอย่างนี้นะฮะ ไปครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูอีกดาบของเรากันเลยดีกว่าฮะ คุณผู้ชมว่าดาบคลิปนี้มันไม่ได้มีแค่ดาบยาวนะ โหแม่งดาบยาวไม่ค่อยเทพเลย โอ้ อ่ะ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 บัดนี้พระเจ้าได้ให้กำเนิดดาบที่โคตรเทพที่สุดใน Minecraft มาอีกแล้วครับคุณผู้ชม นี่ฮะ มันก็จะเป็นดาบนี้เลย อ่า ช่องที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ครับคุณผู้ชม เราจะใส่ดาบไปนะฮะ แล้วก็นี่ครับเปียงเอาให้เน่ Netherite Spinner Blade โอ้โห กลับมาอีกแล้วกับอาวุธที่โหด ไอ้ดาบยาวไม่โหดไม่เท่าไหร่ ดาบยาวโอ้โห <laughs> ไปเลยลูกพ่อ โอ้โห กูบอกเลย ตายแน่นอนนะคุณผู้ชม ไอ้ไททันคอสงคราม ไทไททัน นี่แหละ นี่แหละ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว ไททันคอ เดี๋ยวฮะคุณผู้ชม ไททันคอสงคราม มันถืออาวุธของผมอีกแล้ว โอ้ my god กูเลยอย่างชอบ ไปดิครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะหา เดี๋ยวเราจะหาจุดเกิดนะฮะ จุดเกิดของ ไลล่าไทเบอร์นะฮะหรือของไอ้ไททันค้อนสงครามก็แล้วกันคือดาบที่โหดที่สุดใน Minecraft ก็น่าจะเป็นดาบ spinner อันนี้นะนี่ไงล่ะมันสามารถตายได้รัวๆนะฮะแต่ไอ้พวกนี้แม่งเกิดใหม่มันเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับเออไปดิเกิดเกิดมากี่ตัวก็ตายเกิดเกิดมากี่ตัวก็ตายเกิดมากี่ตัวก็ตายแต่ผมอยากให้มัน drop ค้อนสงครามอ่ะมันไม่ drop อะดิครับคือสรุปเลยนะดาบที่แบบโหดโหดจริงๆอ่ะก็คือดาบอันนี้นะครับเออเหมือนไอ pickaxe นั่นแหละเออดาบอันนี้แม่งเถื่อนจริงนะฮะเนี่ยดูดิโอ้โหโอ้โห ดูครับโอ้โหโอ้โหดูมันชิ่งนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะโอ้โห มันต่างกับ pickaxe นะ pickaxe มันไปปุ๊บแล้วมันจะเด้งกลับมาอันนี้แม่งชิ่งไปที่อื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาหาเราอีกนะบางทีนั่นฮะโคตรโหดนี่ครับนี่ครับโอเคไปฮะโอเคโอ้โหดูมันชิ่งโอ้โห ดูมันชิ่ง fidget spinner ป่ะนี่ finger spinner โอ้โหโคตรเถื่อนนี่ไงครับน้องไลล่าไทเบอร์ของเราน้องไลล่าไทเบอร์ของเราเราก็จะทำการ game mode แล้วก็ครีเอทีฟฮะแน่ นี่แน่พังไปแล้วรู้สึกว่าอุ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยทำไม ทำไมดาบของผมมันทำลายไม่ได้ โอ้โหดมากอ่ะตายห่าตายโหงไปแล้ว โอเค รู้สึกว่าไททันจะตายไปแล้วนะครับ ฮ่าทำไมมันถือดาบของผมเฉยเลยอะโอ้โห ก็คือเอาสรุปเลยระหว่างดาบยาวนะฮะคุณผู้ชม ระหว่างดาบยาวกับไอ้ กับไอ้ดาบ fidget spinner อะไรเนี่ยไอ้ดาบยาวแม่งก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับหากคุณผู้ชมคิดว่าใครมีดาบที่โหดกว่านี้เนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะฮะคือแบบต่อให้ยาวแค่ไหนอะมันมันสู้ดาบไอ้ไอ้
Okay.
spinner ผมไม่ได้จริงๆอะครับคุณผู้ชมเฮ้ยแม่งดาบ spinner แม่งมันเถื่อนเกินแม่งเถื่อนเกินแบบเถื่อนเกินไปอะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมทุกคนฝากกดไลค์ subscribe นะฮะ เฮ้ยไททันค้อนสงครามนี่โอ้โหผมอยากให้มัน drop ค้อนสงครามแล้วมาเล่นโชว์คุณผู้ชมจังเลยแต่คือมันมีรอบหนึ่งที่ผมเลิกอัดคลิปไปแล้วผมเข้าไปเล่นเฉยๆอะผมฆ่ามันได้นะฮะฆ่าไททันค้อนสงครามได้แล้วแบบฆ่าได้เลยเลือดยุบแบบเลือดยุบพวบพวบเลยแต่ว่ามันก็ไม่ drop ค้อนสงครามนะครับไม่รู้ทำไม โอเคเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกนะว่าคุณผู้ชมชอบดาบอะไรมากกว่ากันนะครับระหว่างดาบ spinner กับดาบยาวนะฮะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเออสำหรับใครที่จะเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเห็นคุณผู้ชมขอมาเยอะนะผมก็ไม่ได้ทิ้งไว้ให้นะลืมลืมโอเคเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม